พระพุทธวชิรมงกุฎ พระประธานในพระวิหารหลวง พระประธานภายในวิหารหลวงวัดมกุฎกษัตริยาราม ราชวรวิหาร ศิลปะรัตนโกสินทร์ปางสมาธิลาภ ประดิษฐานอยู่บนบุษบกฐานหินอ่อนสองชั้น กล่าวกันว่าสมเด็จพระวรรณรัตน์เจ้าอาวาสองค์ปฐมแห่งวัดโสมนัส เป็นประธานในการหล่อในคราแรกยังไม่ได้ตั้งพระนาม ในสมัยพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชรัชกาลที่เก้า ในวาระครบร้อยปีแห่งการสถาปนาวัดมกุฎกษัตริยาราม สมเด็จพระอริยสาวงศาคตญาณ สมเด็จสังฆราช องค์ที่สิบหกแห่งกรุงรัตนโกสินทร์ จึงได้ถวายพระนามพระประธานองค์นี้ว่า พระพุทธวชิรมงกุฎ โดยถือเอานามวัดตั้งตามพระนามเดิม พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สี่ คือเจ้าฟ้ามงกุฎ